เฮ้ยมันหันตามเห็นไหมเห็นไหม มันหันตามนะครับนี่ สวัสดีครับผมชาร์ปปี้นะครับและนี่คือช่วง Chappiereview นะครับกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับโดยสินค้าที่ผมสั่งมาในวันนี้นะครับมันคือ Feiyutech Vlog Pocket 2 ตัวนี้เลย เราจะมาแกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเมื่อมีสินค้าอะไรดีๆใหม่ๆแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ มาแล้วนี่ครับเปิดกล่องมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีคู่มือนะครับผมคือใบรับประกันและนี่ก็คือตัวสินค้านั่นเองนะครับแพ็กเกจเรียบหรูดูดี มากๆนะครับอันนี้ก็คือใช้ใส่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะสกรีนว่า Feiyutech นะครับผม ตัวนี้ก็คือตัวขาตั้งนะครับนี่ที่มันสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้แล้วก็ใช้ตั้งแล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับซึ่งเป็นสายชาร์จแบบ USB กับ Type C แล้วมาดูที่ตัว Feiyu กันเลยมันคือกิมบอลสำหรับโทรศัพท์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยาก ถ่ายภาพที่สวยๆเพิ่มขึ้นรวมไปถึงนะครับอยากได้ภาพที่มันแบบนิ่งแบบนิ่งแบบ smooth เลยนะเราก็สามารถซื้ออุปกรณ์นี้นะครับมาเพิ่มเติมได้นะครับพูดง่ายว่าสายถ่ายภาพแบบ mobile นะครับตัวนี้ดียังไงเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเล็กมากดูดิทุกคน เล็กมากนะครับนี้ก็จะดันขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊กอย่างนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยตรงนี้เราก็หมุนปุ่มล็อกครับ ปึ๊บนี่ก็เป็นปุ่ม จอยสติ๊กนะครับรวมไปถึง ปุ่ม record ต่างๆเลือกโหมดนะครับถ่ายภาพเราก็มาใส่ขาตั้งไปก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ดูโหนี่แบบแกะกล่องกันสดๆร้อนๆเลยนะ ให้ตั้งได้ และเราก็จะมาลองเดี๋ยวถุงเก็บก่อน ครับ โอเคพี่ก็ใส่โทรศัพท์ไปอย่างนี้นะครับ ได้แล้วนะครับผม กิมบอลทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเปิดกล้องนะจ๊ะ นี่นะครับก็คือกิมบอลทำงานแล้ว นี่นะครับหมุนซ้ายหมุนขวา ไปหน้าถอยหลังนะครับนี่ หันมาถ่ายหน้าพี่นะครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับนี่นะครับ โอ้ ไม่ต้อง setting ใดๆเลยครับผมคือเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่ นะครับพี่ทำนี้ วืบวืบและตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มกดต่างๆนะครับนี่เราสามารถบังคับได้ไหมครับผม บังคับซ้ายบังคับขวาได้นะจ๊ะ เฮ้ยใช้งานง่ายครับใช้งานง่ายมากนะครับครับกด M 2 ครั้ง เปลี่ยนเป็นแนวนอน เปลี่ยนเป็นแนวตั้ง นะครับสำหรับใครอยากถ่าย TikTok หรืออะไรนะครับผม ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ยังมีสำหรับไว้ซูมเข้าซูมออกนะครับซูมเข้าซูมออก ก็มีแบบถ่ายภาพนิ่ง นี่นะครับก็เป็นแนวตั้งกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราลองโหลดแอปพลิเคชันหรือว่าลองเชื่อมต่อบลูทูธดูนะครับพี่ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยนะครับซูมใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ กดซูมนะครับมันก็ซูมเข้าซูมออกให้เห็นเลยนะครับผมกดภาพนิ่ง นั่น เดี๋ยวพี่ขอ flip กล้องกลับมาก่อน โอเคกดภาพนิ่ง กดวิดีโอ เช็ค one two โอ้ rotate rotate one two ก็คือนะครับในหน้าจอนี้นะครับก็จะขึ้นบอกหมดเลยว่าในเครื่องนะครับในโทรศัพท์เราเนี่ยเหลือฮาร์ดดิสก์กี่จิกครับ รวมไปถึงบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราเข้าไปดูที่การตั้งค่านะครับ control ต่างๆสามารถ tracking ได้ครับโอเคเดี๋ยวเราจะลอง tracking หน้าพี่ดูนะ เป็นอย่างนี้ โอเคล็อกหน้าพี่แล้ว ฮัลโหล เฮ้ยมันหันตามเห็นไหม เห็นไหม มันหันตามนะครับนี่เห็นไหม คือ tracking หน้าใบหน้าเราได้นะครับก็คือเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ถ่ายคลิปคนเดียวรวมไปถึงนะครับแบบก็คือแบบทำอะไรคนเดียวแบบพี่อย่างเงี้ยนะครับผมก็คือรีวิวคนเดียวนะครับเหมาะมากๆนะครับก็คือ tracking นะครับเราเลิก tracking ซูมเข้าซูมเข้าซูมเข้าไปอีกซูมเข้าไปอีกอู้ อู้ไม่รู้เลย iPhone ซูมได้ขนาดนี้อู้ อู้ อู้อุ้ย ไป ซูมถึงลูกตาเลยเว้ย นี่นะครับคือโหลดแอปมานะครับ sync เข้าบลูทูธและทำงานได้ทันทีเลยจ้ะมีตัวปรับตั้งเวลา photo นะครับมีโหมด beauty มีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันของเขานะครับมี filter beauty โอ้แอปพลิเคชันนี้มี filter Video Resolution นะครับก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของคุณนะครับว่ามีกล้องถ่ายได้ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะไปลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงพี่จะลองถ่ายแบบสวยๆเท่ๆดูว่าเป็นยังไง ลองไปดู และนั่นก็คือภาพนะครับที่พี่ถ่ายมาให้สวยๆนะครับอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับก็ยังแบบใช้ไม่เก่งเท่าไหร่นะแต่บอกเลยว่าสะดวกสบายและง่ายมากๆนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะไปดูที่ราคากันเลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับ Feiyutech ตัวนี้นะครับราคาเอาโทรศัพท์หาโทรศัพท์อยู่นี่โทร Feiyutech Vlog Pocket 2 ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ก็จะได้ครบชุดครบกล่องนี้เลยนะครับเหมาะกับใครเหมาะคนที่อยากทำยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าทำ vlog ถ่าย TikTok อะไรได้หมดเลยนะครับเหมาะมากๆนะครับพี่ขอปิดก่อนเดี๋ยวแบตหมด <laughs> ครับปิดก็คือปึ้งแนวโอ้โทรศัพท์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับครับผมถ้าใครอยากได้นะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็บอกเลยว่าของดีราคาถูกครับมีอยู่จริงครับก็ใครอยากได้ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปเลยและนี่ก็คือการรีวิวนะครับ Feiyutech นะครับ Vlog Pocket 2 นั่นเองนะครับถ้าคุณชอบนะครับหรืออยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปและคราวหน้านะครับจะมีอะไรมารีวิวอีกนะครับก็รอติดตามเลยนะครับสำหรับ Chappie Channel ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพดีด้วยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย